เอาอะไรคำถามผมคุณอนุวัตช่วยยืนยันให้หน่อยว่าค่าแรงจะขึ้นจริงไหม ยืนยันให้ครับ ในยุคแบบนี้นะข้าวของโคตรแพงค่าแรงเท่าเดิมไม่ขึ้นมาหลายปีแล้วอ่ะมีเรื่องที่น่ายินดีนะครับเพราะว่ารัฐมนตรีแรงงานเองท่านปลัดกระทรวงแรงงานก็บอกแล้วว่าจะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้นะครับปรับยังไงบ้างมันเป็นผลมาจากการหารือของคณะกรรมการไตรภาคีฮะเขาหารือร่วมกันแล้วนะครับบอกว่าจะมีการปรับค่าแรงขั้นต่ำให้ขึ้นให้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันใจเย็นนะใจเย็น ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้ได้เท่ากันทุกจังหวัดนะฮะหนึ่งคือไม่ได้ได้เท่ากันและบางจังหวัดอาจจะไม่ได้ปรับขึ้นดูเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเรื่องการเติบโตนะฮะจังหวัดท่องเที่ยวอาจจะปรับขึ้นเยอะหน่อยจังหวัดทั่วไปก็จะปรับขึ้นเล็กน้อยนะฮะอันนี้ต้องอยู่ที่การพิจารณานะครับก็ ปรับขึ้น ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้มีผลเลยนะครับจะมีผลจริงๆเนี่ยตามหลักการก็คือประมาณต้นมกราปีหกหกก็คือต้นปีหน้าค่าแรงขั้นต่ำถึงจะปรับขึ้น ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันซึ่งถ้าคำนวณนะอ่ะหลายคนคิดแบบเอาแล้วมันประมาณกี่บาทเนาะถ้าคำนวณค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยสิบสามบาทถึงสามร้อย ยี่สิบหกบาทเนาะ หรือสามสิบหกบาทนี่แหละ ก็ อ่าสามร้อยสิบสามบาทถึงสามร้อยสามสิบหกบาทอ่าถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ไปคำนวณแล้วเนี่ยปรับขึ้น ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็จะตกอยู่ที่ประมาณปรับขึ้น สิบกว่าบาทถึงยี่สิบกว่าบาทซึ่งก็บอกแล้วแต่ละจังหวัดจะได้ไม่ตรงกัน ก็ยังถือว่า เป็นข่าวดีเนาะเป็นข่าวดีเนาะปรับขึ้นปีหน้า ก็นี่แหละปรับประมาณนี้นะ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ยืนยัน confirm ว่านี่คือข่าวจริงครับ